ท่าเรือผ่านฟ้าโอ้ถนนรอบกรุง ตอนนี้เราอยู่บนสะพาน มหาดไทยอุทิศโอ้โหสะพานมหาดไทยอุทิศ คลองแสนแสบเลย โอ้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ Rungfa พาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดภูเขาทองเนาะ เดินเข้ามาในซอยไม่ไกลเท่าไหร่นะประมาณสัก สองร้อยเมตรเนี่ย จะเข้าไปในวัดภูเขาทองเนาะ คนใหม่เข้ามาดูก็อย่าลืม ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของ Rungfa อีกต่อไปนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวไปชม ภาพด้านในกันเลยจ้า โอ้วัดภูเขาทอง เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านในเนาะ งานห่มผ้าแดงนะ งานประจำปีของภูเขาทองเนาะเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปเนาะ เราขึ้นไปด้านบนเนาะวิหารหลวงพ่อดำ ใบโพใบละยี่สิบบาท
ใหญ่ตอตะเคียน
ถ้ำ
ยังไม่เปิดยัง
อ๋อ
จะบูรณะใหม่อยู่ครับน้ำมันรั่ว
เหรอ ถ้ำใช่ไหม
แม่
ถ้ำแม่ตะเคียนเหรอ
ต้นแม่ตะเคียน
เหรอ โอ้ โหนี่เหรอโหให้หวยด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีใครได้เห็นนั่น
ไม่มีใครเห็นหวยแล้วโอ้แม่ตะเคียนบอกหวยหน่อยจ้า เจ๊รวยๆหน่อย เขายังไม่เปิดเนาะโอ้ คนในน้ำด้วย เย็นสบายเนาะ ไปเดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านใน ที่วัดภูเขาทองนะ ต่างชาติเสียร้อยหนึ่งนะ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งปิดทุ่มหนึ่งนะจ๊ะ ว้าว
เมื่อเป็นการเตรียมพร้อมเพรียงกับท่านพระเจ้าแล้วเราก็
เดินขึ้นไปด้านบนเนาะ บันไดมีสามร้อยสี่สิบสี่ขั้นนะจ๊ะ
เรื่องที่สำคัญอะไรหรอกแต่ว่าเป็นเป็นการหนึ่งองค์หนึ่งสามองค์องค์หนึ่งสี่องค์ก็ได้ ถ้าหากว่านิมนต์ไปเก้าองค์ก็อาจจะแต่ส่วนมากก็มักจะแยกเป็น วงหนึ่งสี่เหมาะสม ไม่ใช่ว่านั่งกันอย่างไรก็ได้ เรียบร้อยให้ดีงาม
โอ้ ข้างบนเนาะ
นั่นมีเรื่องประกอบก็คือเรื่อง การถวายของและกรวดน้ำ การถวายของนี้ก็จะของของดีอย่างนั้นอย่างนี้ บางทีก็สร้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งยิ่งต่างจังหวัดนั้นจะทำยังไงคนมีรายได้น้อย
โอ้
จะไปคิดถึงเรื่อง
ตอนนี้เราใกล้ถึงด้านบนแล้วนะ
บางแห่งเขาไปถวายเลยก็มีถวายเป็นดอกไม้ธูปเทียนก็มี
เหมือนอยู่บนยอดเขาอ่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลเรื่องนั้น
โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมาก
ขอให้นึกพูดถึงเรื่อง การ
ตอนนี้เรามาถึงด้านในแล้วนะ ถึงด้านบนแล้ว โอ้สวยจริง นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะ นี่ภูเขาทอง ว้านักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกัน ดูด้านในหน่อย ข้างในก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะ นี่นะ เป็นพระบรมสารีริกธาตุเนาะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินอ้อม เดินดูนะ นักท่องเที่ยวมาเยอะวันนี้ เดี๋ยวเราจะซื้อน้ำทานขวดละสิบบาท น้ำขวดละสิบบาทนะจ๊ะ โอ้โหวิวสวยมากเลยอะ ด้านบนเมื่อกี้ นู่น พระโลหะปราสาทโน้นอยู่ทางไกลๆนะที่เราเดินมากันเมื่อกี้เราก็เดินอ้อมมาทางนี้ มาเข้าด้านหน้าเลยเนาะ เข้าตรงน้ำเนี่ย โอ้ยสวยมากเลย เห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาเลย มีช้างด้วย สิบกิโล อืม ใครต้องการที่จะขายที่ดินนะก็สามารถมาขอพรตรงนี้ได้นะ นำโฉนดมาด้วยบูชาระฆังแผ่นทอง ร้อยหนึ่ง พระบรมสารีริกธาตุ ทางขึ้นสวรรค์ตอนนี้เขาไม่ให้ขึ้นไปด้านบนนะ ที่ไปผ้าแดงเนาะนี่ให้ดู สัญลักษณ์ก่อนก็ได้เนาะ ด้านบนก็จะมีเป็นเหมือน ก็จะมีผ้าแดงให้เขียนนะ ด้านบนก็จะเป็นสารีริกธาตุเนาะ เขาให้ห่มผ้าแดงด้วยนะแต่วันนี้เขาไม่ให้ขึ้นนะเขาให้เริ่มวันที่แปดนะขึ้นได้ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างแล้วเพราะว่าเขาไม่ให้ขึ้นไปด้านบนเนาะ
น้ำสวด
เราจะไปเขียนผ้าแดงสักหน่อยพอดีเขาปิด เขาเปิดวันที่แปดพฤศจิกา เรามาวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนาะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพาไปชมด้านล่างกันแล้วกันเนาะ
ก็ให้ผู้ที่เป็นประธานสวด
คนใหม่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับ Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ
สวดก็ได้ไม่ต้องมาสวดน้ำไม่ต้องมีกุศล ซึ่งจะต้องเพื่อผิวสีภายนอก
ตำนานแรงวัดสะเกต ดูสิ อืม ไง ตำนานแรง งานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุถวายองค์พระเจดีย์บรมบรรพตภูเขาทองประจำปีสองห้าหกเจ็ด เริ่มตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะจ๊ะ รีบมากันเลยจ้า นี่เป็นด้านล่างนะปกติจะมีพระองค์ใหญ่ๆนะนั่งอยู่ มาวางไว้อยู่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเขายกไปแล้วเนาะ ก็จะมีถ้ำเลยนะด้านหน้า ด้านหน้าก็จะมีถ้ำนะเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในเนาะมีถ้ำด้วย นู่น ด้านบนนู้นก็จะเป็น ที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ เดี๋ยวพาไปดูถ้ำก่อน ในถ้ำ ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากๆเลย ในถ้ำก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากๆเลย โอ้ มีพระ พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากๆเลยท่านผู้ชมโอ้ ในถ้ำเนาะ ก็จะมีสารีริกธาตุด้วย ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เขามาเขียนผ้าแดงกันนะ คนก็มาเยอะมากเลย ถอดรองเท้ากันนะ
ว่าส่งข้อความ
เดี๋ยวเข้าไปด้านในนะโอ้ คนมาเยอะมากเลย นี่คิวยาวเลยผ้าแดง เขียนไว้ ครั้งหนึ่งในชีวิต ก็มีคนมาเขียนผ้าแดงเยอะเลยเนาะ เอาไว้ไปห่มสารีริกธาตุนะ แต่เราจะเขียนชื่อเราก่อนเนาะ Rungfa
อ่ะต่อไป ทิพยวันทิพยวันเหรอ นามสกุล
ธนาคาร อมจรูน
หา อะไร
กนกวัน
นัดเขียนอะไรวะ
เราก็เขียนชื่อครอบครัวของเราเรียบร้อยแล้วมี Rungfa มีธนาคาร มีจุ๊บแจงมีพ่อมีแม่เนาะ แค่นี้ก็ดีใจแล้วได้มาถึงนี่เนาะ ตอนนี้ก็จะมีประชาชนนะมาเขียนผ้าแดงที่วัดภูเขาทองเต็มเลย งานก็จะเริ่มแต่วันที่แปดนะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะจ๊ะงานวัดภูเขาทองเนาะ ป้าก็ตั้งใจเขียนเป็นอย่างยิ่งเลยป้า อะไรบ้างท่านผู้ชมทริปนี้ Rungfa ก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่วัดภูเขาทองเนาะเขามีงานนะ งานผ้าแดงเนาะ งานประจำปีเนาะ ของภูเขาทองนะก็เขาก็ให้มาเขียนผ้าแดงนะถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีสาระก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ